สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำสินค้านะครับ ที่ท่านได้เห็นอยู่คือพัดลมไอน้ำนะครับ ยี่ห้อไอวาชินะครับ ไปดูคลิปวิดีโอได้เลยครับ
แผ่นกรอง ฝุ่น กรองฝุ่นสองด้าน
เออ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับ นี่ครับ
ช่องใส่น้ำ
ต้องใส่น้ำตรงนี้นะครับ นี่ที่เดินน้ำ เดินน้ำจริงนี่คือช่องใส่น้ำก็คือเปิดใส่เลยสี่ห้าลิตร เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเทสเครื่องแล้ว เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ
รีโมทเป็นไงคะ
รีโมทใหญ่มาก นี่เครื่องนะครับ ตู้เย็น รีโมทแค่นี้ รีโมท รีโมทน่ารักมาก เออรีโมทน่ารักมาก นี่เป็นช่องเก็บของ
ไม่ใช่ช่องน้ำมันไหลเวียน
ใช่น้ำไปเลี้ยง
นี่ที่การน้ำไหลเวียน
เดี๋ยวน้ำมันหยดขึ้นมาใช่หยดขึ้นมาแล้วก็ กระเป๋าออก
แล้วเอาแล้วแล้วแล้วต้องเอาน้ำแข็งใส่ข้างบนไหม
ถ้าให้เย็นเราก็ใส่น้ำแข็ง
ข้างบนใช่ไหม น้ำแข็งน้องนี่แหละ
นี่เป็นรีโมทมีฐานแล้ว
ห้าบาท
เป็นเมนูไทยโอ้ใช้งานง่ายมาก
มีระดับน้ำ
นี้บอกหมดแล้วครับ มีแผงวงจรการใช้งานรีโมทเป็นเมนูไทยด้วย
มามีทาง เย้ เยี่ยม
โอ้ร้อน เฮ้ยเปิดปุ๊บเย็นปั๊บ
จริงเหรอ
อ้าวนี่ครับรีโมทครับใส่ถ่านแล้วนะครับ มีเจตั้งที่สามสิบเจ็ดองศาลดอุณหภูมิเลย
รถตัวนี้อ่ะ
ครับผมลูกศรนะครับ
เอาคูอีกอ่ะ
ตรงนี้มี on off ตรงนี้เลยนะครับอ่าดูดูหน้าปัดก่อน on off นะครับมีสวิงด้วยโอ้โห นี่ครับสวิงครับสวิง อ่าสวิงครับหยุดอ่าชอบตรงไหนหยุดตรงนั้นอ่าสวิงไปครับมันจะสวิง ถือว่า สุดยอดมากเปรียบเทียบกับคุณภาพ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ของห้องนะครับ นี่ลมเย็นนี่คูณนะครับลองกดคูณนะครับ น้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่คูแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เจ๊ตั้งไว้ที่สามสิบแปดนะครับ นี่ครับอันนี้คูกดคูนะครับมันจะขึ้นสีเขียวน้ำจะขึ้นมาข้างบนนะครับ
น้ำมันต้องมีน้ำแข็ง
ทุกอย่างได้เป็นสีขึ้นหมด นี่ sleep ตั้งตั้งปิดเปิดนอน normal นะครับ ได้หมดเลย นี่เวลาปิดเปิด นี่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ก่อน อ่า เดี๋ยวจะอุณหภูมิจะลดลง
น้ำ เริ่มละสามสิบหกละ
อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวอุณหภูมิ มันปรับอุณหภูมิไม่ได้ เพราะว่ามันจะปรับตั้งให้โดยอัตโนมัติ
ไง ยี่สามห้า
ครับลดลงเลยแหละโหเริ่มเย็นแล้วเห็นไหม เย็นเร็วมากเลย
สามสี่สามสาม
สามสามแล้วครับสามสองโอ้โห สุดยอด ให้เย็นเร็วก็ ตอนนี้อยู่ที่ High Speed นะครับ มีสามระดับ มี High มี Low มี Medium ครับ นี่กา อันนี้ Low นะครับ ลมแอร์จะเย็นเงียบมาก ฟังเสียงนะครับ นี่ฟังเสียง นี่ Middle นะครับ
สร้างปิ้งปิ้งปิ้ง
นี่ High อันนี้ High
เข้ามา
มีสามระดับในการปรับพัดลมนะฮะ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดองศาแล้ว โอ้โห แบบเย็น เย็นโอเคเลยนะครับ ตอนนี้เย็น เย็นเหมือนแอร์เลย มีเครื่องนี้หนึ่งเครื่อง เหมือนมีแอร์บ้านเลย ห้าพันห้าถูกมาก สองเครื่องหมื่นเดียว ราคานี้
ฮะ
โอเคนะครับ น้ำหมุนวนขึ้นมาข้างบน
เย็นมากค่ะ
ชอบเลยทีนี้ซอยเอ้ย
ไอ้จ้อยบอกปิ๊กบ้านแล้วเย้